กูคงตายไปเมื่อวานแล้วถ้าไม่มีคนช่วยกูไว้
ใครช่วยมึง
เขาชื่ออะไรไม่รู้
อยู่ไหนอ่ะ
เขากำลังไปหาสมุนไพร
เฮ้ย
ถ้าเชื่อถือไม่ได้เขาคงไม่เชื่อช่วยกูหรอก
เขาช่วยมึงไว้เหรอ
เขาเป็นคนป่า
พี่ช่วยเขาไว้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วพี่มาจากไหนอ่ะ ฮะ สวัสดีครับพี่ๆ ก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมจะเข้าไปดูที่บ้านลุงกะเหลี่ยงนะ เพราะว่าผมเนี่ยขึ้นไปที่บ้านพี่ทองดีเนี่ย หมด ไม่เจอใครเลยพี่ๆ ผมไม่เจอใครเลยนะครับผมไอ้เจ้ายศกับไอ้หมอนั่นเนี่ยไม่อยู่เลยนะครับ คนที่แอบคุยกับแม่นางลับแลคนเมื่อวานนะ ที่เราจับมัดไว้นะ เพราะว่าเมื่อวานตอนมืดเนี่ยผมก็ได้ลงไปที่บ้านผมนะครับ ลงไปเอาข้าวอะไรขึ้นมา แล้วก็ผมก็ไม่เจอใครเลยพี่ๆ แล้วก็ผมเนี่ยได้เจอเพื่อนผมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย เจอไอ้คนอีกคนหนึ่งที่มันมือเหมือนมีไฟนะ อยู่ที่บ้านพี่ทองดีด้วยนะครับผมเหมือนมันมาก่อกวนพี่ทองดีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้เจ้ายศก็ไม่อยู่ ไม่รู้ไอ้เจ้ายศเจอก่อนแล้ว ถึงวิ่งหนีไป หรือว่ามันมาที่หลังก่อนเจ้ายศหายตัวไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยไปดูบ้านลุงกะเหลี่ยงข้างในนะ ถ้าไม่เจอก็จะไปดูบ้านไอ้พรานเยี่ยมนะครับผม ผมก็มาคนเดียวนะ แต่ว่าเอาหนังสติ๊กมาป้องกันตัวนะครับ ฝนเนี่ยก็ทำท่าทีมันจะตกแล้วนะ เพราะว่าเมฆฝนเนี่ยเริ่มกลับมาครึ้มแล้วนะดู โอเคเดี๋ยวผมรีบเดินเข้าไปที่บ้านลุงกะเหลี่ยงก่อน ถ้าไม่เจอก็รีบออกมานะครับ จะไม่เสียเวลานะ ไป ดูข้างในเนี่ยชื้นมากๆเลยนะ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเลย แต่วันนี้โชคดีหน่อย วันนี้ก็ตกนะ แต่ว่ามันฝนเนี่ยได้หยุดไปแล้วนะครับผม อีกไม่นานนะจะมีเห็ดโคนเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ เห็ดอันชนิดนี้เนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะ ที่เคยกินมานะ แถวบ้านแถวภูมิภาคนะครับ ตะวันตกแถวเนี้ย เห็ดโคนเนี่ยอร่อยที่สุดละ วันนี้คงไม่เกินอีก1 ชั่วโมงนะ มาแน่ฝนนะครับ เดี๋ยวรีบเดินเข้าไปดีกว่า ถ้าไม่เจอก็ไปบ้านในพรานเยี่ยมพรานยอดต่อนะ แม่นางคนนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่แล้ว นางหายไปเลยนะพี่ๆน่าจะเป็น <coughs> คนที่พรานยอดส่งมานั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยลูกชายพี่ทองดีนะก็ยังไม่เจอตัวนะครับพี่ๆเดี๋ยวรอพี่ทองดีแกกลับมานะครับ เผื่อแกไปแอบตามหาแล้วเจอแล้วไม่บอกหรือเปล่าพี่ทองดีเขา แกเป็นคนที่แบบว่าไปแบบเงียบๆนะไม่ค่อยบอกอะไร กับลูกศิษย์เขาสักเท่าไหร่นะ พี่ทองดีนะครับ แกหายไปหลายวันเลยนะครับผม แกก็พูดไว้แล้วแหละนะพี่ๆว่า บ้านหลังนี้แกอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆนะ แต่ก็ขอบคุณผมที่สร้างให้นะพ่อแม่ผม เขาก็ขอบคุณนะครับ โอ้เจอเห็ดชนิดหนึ่ง นี่นะ เห็ดตีนช้างพี่ๆสามารถกินได้นะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ กัดก้นมันทิ้งนะครับ เพราะว่า มีดินเยอะนะ ฉ่ำน้ำมากๆอร่อยนะครับ ลูกเบอเริ่มเลย เห็ดชนิดนี้ อยากกินนะพี่ๆเดี๋ยวผม ขอเก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ครับ ไอเห็ดชนิดนี้อยากเอาไปยำกินเนี่ยอร่อยมากๆนะ รีบไปดีกว่า ฝนเนี่ยทำท่าทีที่จะตกแล้วนะ เงียบขรึมไม่มีอะไรเลยพี่ๆเหมือนไม่มีคนอยู่นะ ยศ ยศ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยศ มึงเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขึ้นไปดูมันก่อนมันเป็นอะไรไม่รู้นะ ไอ้ยศ ไอ้ยศมึงเป็นไรเนี่ย
โอ้
มึงเป็นไร ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกรู้มึงไม่ไหวอ่ะ เป็นไรไหนมึงเป็นอะไรอ่ะ อันนั้นมันหนีไปไหนแล้ว
มันทำร้ายกู
กูบอกมึงแล้วให้มัดมันไว้แน่นๆ มึงปล่อยมันเหรอหรือว่ามันหลุดไปเองมีคนมาช่วยมันเหรอ
ไอ้นางผู้หญิงบ้านั้นมันมาช่วย
เอามันกลับมาหลอกมึงเหรอ
ใช่ เออ
มึงก็ไปหลงกูสาไล่ไปแล้วโอ้ มึงไปหลงกลนางอีกทำไมอ่ะ
เมื่อวาน กูคงตายไปเมื่อวานแล้วถ้าไม่มีคนช่วยกูไว้
ใครช่วยมึง
เขาชื่ออะไรไม่รู้
อยู่ไหนอ่ะ
เขากำลังไปหาสมุนไพร
เฮ้ย มีคนมาพี่ ยศใครวะ
คนนี้แหละที่กูบอก ที่ช่วยกูไว้
พี่เป็นใครเนี่ย
นี่ไม่ต้องกลัวเข้ามาเลย
พี่เป็นคนป่าเลยนะดูดิ ไอ้ยศเขาเป็นใครเนี่ย แกถืออะไรมาด้วยน่ะ เชื่อถือได้ใช่ไหมไอ้ยศ
ถ้าเชื่อถือไม่ได้เขาคงไม่เชื่อช่วยกูหรอก
เขาช่วยมึงไว้เหรอ
เขาเป็นคนป่า
พี่ช่วยเขาไว้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วพี่มาจากไหนอ่ะ ฮะ
มาครับผม
มาจากข้างโบ แกพูดไม่ค่อยชัดนะพี่ดูดิ มาคนเดียวเหรอ
ใช่
ไอ้ยศสำเนียงเขาแปลกๆนะ
เขาเป็นคนป่า
อ๋อพี่เป็นคนป่าเหรอครับ
ใช่
พี่มีลูกมีเมียไหม
ไม่มี
ไม่มี อ๋อพี่ช่วยน้องผมไว้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ขอบคุณนะครับพี่ แล้วทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่เนี่ย จะมาอยู่อาศัยที่นี่เหรอ
ใช่
อันนั้นสมุนไพรอะไรอ่ะ
สมุนไพรชุบแพ
ชุบแผล
ใช่
ไอ้ยศได้แผลเหรอ
ใช่
งั้นพี่ก็รีบไปทำให้เขาเถอะ
โอ้
พี่ดูเขาพูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ แล้วเขาเหมือนเด็กพิเศษด้วยนะครับดูหน้าเขานะผมสังเกตดู เราแค่มองตาก็รู้แล้วนะครับ
อ๋อ
ผมไม่อยากถ่ายแผลยศนะครับกลัวผมไม่อยากถ่ายติด แผลสักเท่าไหร่ ไอ้ยศมึงกลับไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้ น่าจะไหวอยู่
โจพูดได้กี่ภาษาเนี่ย
เยอะ
ฮะ พูดกะเหรี่ยงได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม แล้วพี่ก็พูดไทยได้ด้วยนะ แต่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ก็พอฟังรู้เรื่องนะแกเนี่ย
เมื่อวานกูดีมากที่ได้พี่เขามาช่วยไว้ ไม่งั้นกูคงนอนแช่ฝนไปทั้งวันทั้งคืน
มึงไล่ล่าไอ้นั่นมันมาเหรอ
ใช่
โห
กูตามไล่มัน แต่มันไม่ค่อยมา
มึงอะไปหลงกลนางเขา นางเขาเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้กูก็บอกมึงแล้วเมื่อวานกูก็ไล่นางให้หนีไปแล้วนะ ให้กลับไปเลยนะ พอกูไม่อยู่เนี่ยมึงเอาใหญ่เลยนะยศ
กูเชื่อแค่ครั้งนั้นครั้งสุดท้าย
แล้วเมื่อคืนน่ะ มีคนมาก่อกวนไหม กูได้ยินเสียงโวยวายเนี่ยตอนกูขึ้นมา
มีดิวะ
คือใคร
ไม่รู้กูไม่ค่อยเห็นหน้า
ไม่ค่อยเห็นเหรอ แล้วพี่เขามีบ้านอยู่ไหมนะมีบ้านไหม
ไม่
อยู่ที่ไหน
อยู่ข้างบน
ต้องไปไกลไหม
ได้
ยศมันเคยไปไหม มันเคยไปบ้านเขาไหม
เพิ่งจะรู้จักกับเขาเอง
เหรอ
โอ้
บ้านอยู่ข้างบนนะยังไม่รู้เลยข้างบนไหน พี่ลองพูดภาษากะเหรี่ยงให้ผมฟังหน่อยได้ไหม พูดสักคำหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้อะ
กินข้าวยังแปลว่าอะไรพี่
ก็มี
แกพูดได้อยู่นะ
มึงฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แปลว่าอะไรวะ
กูว่าไม่น่าใช่พวกไอ้พรานเยี่ยมพรานยอดหรอกคนเนี้ย
โอ้ยมึงดู โอ้โห
มึงก็อย่าขยับสิ นี่แกเอาสมุนไพรอะไรมาใส่ให้มึงเนี่ย
อะ
ฮะ
ไม่รู้
เอาไว้ทาแผลเหรอ
มัน เฮ้ย
ไอยศมันโชคดีนะครับเจอพี่คนป่าคนนี้นะ แกมาจากบนเขาเลยนะครับพูดก็ไม่ชัดนะ
สมุนไพรนี่หายากมากเลย
เขาเรียกอะไรวะเมืองไทยกูไม่เคยเจอนะ
มันเก็บเอาไว้ห้ามเลือด
เหรอเขาใช้กันในป่าใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
โอ้
พี่ได้กินอะไรหรือยัง
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่ได้กินอะไรเลย
อยาก
พี่พอจะแบกเขาไหวไหม
Why?
เราจะกลับไปที่บ้านพี่ทองดีกันไปหาอะไรกินด้วยหิวข้าวไหม หิวข้าวไหมพี่อ่ะพี่นั่นแหละหิวข้าวไหม
ข้าว
หิวข้าว ไอ้ยศมึงเป็นบุญคุณเขาแล้วแหละมึงต้องทดแทนบุญคุณให้เขาแหละเขาช่วยมึงไว้อ่ะ
เมื่อวาน ไอ้นางผู้หญิงบ้านั่นมันพา กลุ่มพวกของไอ้พานหย่อนมา เลยทำให้มันหนีไป
ไหนขอดูแผลมึงหน่อยสิ มึงโดนตรงท้องเหรอ
ใช่
โดนอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้
เหงื่อแตกเลยนะมึง ร้อนเหรอ
ร้อน
ว่า พี่เขาคงแบกมึงกลับไม่ได้แล้วมั้ง
กูไหว
ไม่งั้นแผลจะโดนหลังเขาอะดิ มึงก็จะเจ็บอ่ะดิ
กูจะกลับไปเฝ้าบ้านพี่ทองดี
ตอนนี้มึงไม่ต้องห่วงแล้วบ้านพี่ทองดีอ่ะมันไม่มีอะไรแล้ว ของอะไรก็ไม่มีแล้วบ้านพี่ทองดีอ่ะ แล้วพี่จะกลับบ้านอีกไหมบนข้างบนที่พี่บอกอ่ะ
กลับ
กลับเหรอ พี่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเหรอมาตัวเปล่าเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ข้างในนู่นน่ะมันหาอะไรกินยากไหม
ยาก
ยาก ก็เลยออกมาข้างนอก
ใช่
อ๋อ พี่เป็นคนป่าใช่ไหม
ใช่
ผมดูหน้าพี่เหมือนแบบว่าคนอยู่ในป่าลึกเลย พี่พูดไทยได้นะ
ได้
ได้นิดหน่อย
นะ
เยอะว่ะยศ เอาไหม แบกกลับเลยไหม
ไปกลับ
แบกกลับนะไหวใช่ไหม
ว่า
ไป
ไป
งั้นเอาช่วยพยุงมัน ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเออค่อยๆลุกมึงอ่ะ โดนอะไรอ่ะโดนมีดเหรอ
อืม
มันเอามีดอ๋อไอ้มีดเล่มเมื่อวานที่มันสู้กับมึงใช่ไหม
ใช่ เมื่อวาน
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ขอเอาของก่อน
กูรีบตามมันไป กูไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปเลย
อ๋อ
โอ้
พี่แก มาจากบนเขานะพี่ แต่ยังไม่รู้หัวนอนปลายเท้านะครับต้องดูใจเขาไปก่อน
โอ้
แต่ว่าเขาก็มาดีนะดูช่วยเจ้ายศไว้
ผมขอบใจพี่มากเลยนะ
ไอ้ยศคนนี้มึงรับประกันใช่ไหมว่าเขาเชื่อถือได้อ่ะ
กูบอกเลยเชื่อถือไม่ได้ก็ปล่อยกูตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เหรอ เดี๋ยวกูช่วยพยุง
ใครจะมีน้ำใจแบบนี้วะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อภาษากะเหรี่ยงพี่อ่ะ พี่ชื่ออะไร
ชาอี
อะไรนะ
ชาอี
ชออี้
ชา
ภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยที่เขาเรียกกันอ่ะ
จ้า
ฮะ
จ้า
ชออี้ขี้ไก่เหรอ
จ้า
ทำไมชื่อแปลกจังอ่ะ
โอ้
ชื่อขี้ไก่ฮะ ชออี้ชออี้แปลว่าขี้ไก่นะพี่ แต่อย่างว่านะ ชื่อของคนในป่าเขา นั่นแหละนะ คิดอะไรได้ก็ตั้งไปเลย ไม่เหมือนเรานะครับ เราก็ยังสามารถแบบคิดได้อะไรได้นะ โดนอะไรเป็นไร โอเคพี่เดี๋ยวผมช่วย พี่ขี้ไก่เขาประคองอายศก่อนนะ มาโจ้ผมช่วยพี่มา